สับเน้นๆแล้วก็ตีปิดครับผมเอา first blood เอาตังไปฮะแจ็คกี้ครับผมเปิดมาดีครับทางด้านของฝั่งมอติเวช สูบมาหมดซับเข้ามาครับถอยกับทีโน่สตันไปครับเบรดไฟบาร์คอใส่นั่นอาฮะสับคลิไปทีผมอาเกือบตายแต่ถึงด้านโดของฝั่งเบนนี่ถลับเยอะไปหน่อยครับมีวางซ้อนมาวางลงไปผมด้านโดของเซทิลฮัมเมอร์แล้วก็เคาะหนึ่งทีคิริสปีของ BDC ครับ นี่ก็แก๊งมาผมทำฝั่งซอลอัตเทนเรดคิงตายฮะ เริ่มแน่นไปครับผม ไฟเอ็มการเซเล็กเชนล็อกไว้แอโร่มาหนึ่งครับผมเซนดรอนเบเกอร์ดรอนเบเกอร์ ไม่น่ารอดครับผม พยายามจะสตาร์เบเกอร์หนีไม่พ้นนะ เขียนเร็วครับผมเซซิโร่ ให้แม่เราลงไว้ครับ BDC ไล่เปล่าแอโร่ครับผม พยายามจะแชร์หลับครับเมื่อกี้ฮะแต่ก็โดนแอโร่ไปเต็มข้อไปครับซิเชนล็อกไว้ผมล้วงไปที่ดอนเบเกอร์ดอนเบเกอร์เรียบร้อยเซนิเชอร์แฮมเมอร์วางพื้นไฟไว้ก่อนฮะใจโลคเตอร์สาดกระสุนไปนี่ก็ยิงเซซิโร่ตายไปครับผมแล้วนี่ครับต้องถอยก่อนครับฟิลิสทางด้านตัวของคิวบอลซาซอลไปใส่ด้านบ๊อบตอนนี้จะถอยหรือเปล่า บ๊อบบอลไล่นี่ก็ไปครับบานาบดลงไปแล้วส่วนอาเบกก็ถอยเหมือนกันฮะ แล้วก็เออร์สไปหยุดไว้โยกลงแอโร่ไปได้ผมทัมมิ่งมาไม่ทันครับผมแต่ด้านตัวของฝั่งเออร์โนชโดเพาอยู่ฮะ ยิงย้ำอีกหนึ่งทีครับผมคิวคงไม่ตายครับโรลลิ่งเทเลมาเซซิโร่พยายามจะโยกหลบครับผมแต่ก็โยกไม่ได้เจอชนไปเจอเนทีโน่แล้วก็ BDC ก็ปิดครับผมสกอร์คิวไปครับเรียบร้อย ฝั่งคิวผมฟอลเลนิ่งยิงยาวต่อคิวสปีครับบ๊อบฮะ เรียบร้อย ย้อนเปิดมานี่ครับผม วงพีกันไปครับผมสตาร์เบเกอร์ฮันเซลเชียฮัมเมอร์บอลเลนิ่งปั๊มยิงปั๊มเฟลิไฟเออร์สู้ไปแล้วก็เมจิก วานครับผมและเข้ามาหลับไว้ก่อนฮะแต่กระสุนสุดท้ายผมจัดการเล่นฟิลิสไปได้ผม BDC แชร์หลับกันเพื่อที่จะเซฟบ๊อบครับผม บ๊อบค่อยๆปั๊มอย่างโดนก็ได้พุ่งไปครับผมแล้วมานาหมดครับเรียบร้อยฮะบ๊อบไม่รอดสอบบวกกันแบบไม่หยุดยั้งครับ6-9ใน10 นาทีฮะสตาร์เบเกอร์ครับผมกระโดดหลบไปกับคิวและเซนเชียลแฮมเมอร์ผมพยายามจะหนีหรือเปล่าแอโร่ยัดหลังไปเอิร์นออฟชาโดว์เผาใส่ BDC เรียบร้อยฮะ ไม่รอดครับในเพลงนี้ฮะ โรลลิ่งเดอร์ครับโค้งกลับมาเปล่าชนใส่นั่นแจ็คกี้มีตายเกิดฮะ ด้านตัวของฝั่งเซซิโร่จะเข้ามาจับล็อกฟรีคลิปนะฮะ เฟกริฟจับล็อกไปแล้วก็มีด้วยดอนเบเกอร์ผมลงมาครับโซล่ากาเดียนผมเลือดเด้งมาเป็นข้อผมแล้วบอลเลนิ่งบอลย้ำต่อที่แจ็คกี้แจ็คกี้ตายจนได้ครับผม เอาเยอะจัดครับผมดึงมาครับเซเลเชียลแฮมเมอร์ย้ำอีกทีครับชิลแคลสครับลงไปที่เซซิโร่ในแม่หลับลงไว้ครับผมแล้วก็ปิดหลับตัวเองกันไปถอยออกมาก่อนครับเซซิโร่ด่านนี้สเปียวมาเกี่ยวเน้นๆครับมาสลอตจิ้มเนียนๆไปบ๊อบตายครับผมเรียบร้อยเบสแซฟกินเลือดมาใส่เลือด BDC ครับผมโยกหลบไปก่อนครับแต่เอิร์นเอาเชโนเผาฝั่งด้านจีโน่สวัสดิ์เข้าจิ้มดักหน้าไปดับเบิลคิวเดินมาสล็อตสเปียวมาเก็บทริปเปิลคิวไปครับมาสล็อตฮะ บอลไลนิ่งเปิดผ่านมาครับ โรริงเลอร์ชนผ่านกันไว้ฮะ ทางด้านมาสล็อตผมครับสเปียวไปผมแล้วลีน่าบัตรย้ำต่อแอโร่ไปโดนสตอมตายครับผมโซล่าการเดียนมายิวให้ครับผมแล้วก็เผาเรื่องไปครับผมในแมนเหล่าลอยช่วยมาสล็อตแต่ก็ไม่ไหวแล้วฟรีมเกจะล็อกไปที่ด้านของฝั่ง PDC ดอนเบเกอร์โดนแซะไปแล้วผมแล้วเฟรมการเผาครับไล่ไปต่ออาร์แบท ยังไงดีครับโอ้โหโดนลมสตันไปครับในดอกนี้ครับทางด้านของฝั่งฟิเลนครับผมแต่ก็โดนเฮกจากอาร์ไปฮะยิงก็ต่อมาเซลเผาด้านอาร์แบทครับตายหรือเปล่าตายแน่นอนไปแต่ต้องย้ำผม ย้ำเลยฮะและนี่ครับผมก็ดับเบิลคิวนั่นจานคิวมาเกมนั่นอาร์ครับไลออนไปอีกหนึ่งศพนะฮะ
Phase end.
บวกกันแบบไม่หยุดจริงๆครับ15ใน17-12ครับ เงินของโมติเวตครับนำอยู่ 4K วอลยังให้กาวผมมองเห็นว่ามาสล็อตครับคอดาวครับ ไล่เก็บเอาทางด้านโดของฝั่งแคมป์ป่าครับเอนเชียนกลับคืนโรลลิ่งเดอร์เข้ามาชนครับผมแล้วตอนนี้ครับเปิดไปใส่นั่นเป็นก่อนฝั่งนี้ครับอารีนาบัดข้อไปใส่ใจโลไม่ให้ใจโลออกครับสเปียวมายัดลงใจโลไว้เบนครับผมเบนแซฟไปในแมนหลับครับผมหลบเพื่อนโดโซนเข้าของทีโน่ทีโน่ก็ชิวแคลสครับจัดการย้ำค่าได้อยู่ดีครับผมและอาแบนตายผมโดนจานคิวจัดการผมก่อนหน้าครับก็เป็นด้านของไลออนเหมือนกันและนี่แอโร่ผ่านเข้าไป BTC เรียบร้อยไปอีกศพที่3ฮะทีโน่ก็มาชิวแคลสหนึ่งสโลไว้โซนเข้าครับดีซาไปก่อนครับบอลไรนิ่งเปิดมาผมวอลเซกดึงไว้ใส่นั่นมาสล็อตมาสล็อตไม่รอดผมแต่สเปียวมาจิ้มใส่นั่นบ๊อบบ๊อบก็เกือบตายบ๊อบก็ถอยครับซับเข้ามาแวสเซลเผามาแล้วก็ซิลิเชนแอโร่มาเต็มๆแน่ๆนะผมชิวแคลสหนีไม่ทันครับผมเรียบร้อยไปแต่ฝั่งไลออนกัดฟันมาซันผมแล้วก็ฟิงเกอร์เดชีนั่นเฟเลสไตล์ครับและนี่ครับแจ็คกี้รอสับคลีโบกไปครับผม600ดาเมจครับผมเรียบร้อยครับดับเบิลคิวของแจ็คกี้บอลลินิ่งมาบอลเซนคิวครับเติมเต็มเปรียบเต็มถังกันแล้วครับแจ็คกี้วาร์ปกลับเป็นกว่าเนื่องจากว่าทางด้านตัวของฝั่งสตอร์ผมจ่ายวอลเทคดึงคิวฆ่าไปแล้วผมได้เงินมา485โกฮะสตอป อารีนาบาสเปียวมายัดลูกต่อฮะ แอโร่ยัดหน้าผ่านไปครับอัดหนักที่ด้าน BDC ครับ BDC เรียบร้อยฮะ แอโร่ผ่านมา เซเลคเชนล็อกไว้ครับผมซาซอมยอนแล้วครับอาร์เรียบร้อยฮะ วอลเทคจึงกันมาเทียบบอมครับผมโซนเข้าปาดย้ำต่อคิวตายครับเรียบร้อยฮะ ฟาเดนฟิเลสทอยครับ เวทคิงได้ เดโซแล้วฮะเรียกได้ว่าสับเปิดนี่หัวแตกครับผมเฉาะหัวระเบิดเลยฮะ เวนกรีฟดึงจับล็อกไว้เดินเข้ามาสับ หนึ่งทีสตันยัดไว้ตีช่วยกันไปผมดับเบิลคิวคิวลิงสปรีฮะไม่ใช่ดับเบิลคิวคิวลิงสปรีครับของนั่นแจ็คกี้ฮะ เรดคิง สเปียวมาหยุดลงไว้ครับแอโร่ครับเต็มหลังครับย้ำต่อก็ริมุป่าครับผมชีโน่ตายฮะ มีซ้ายอัดเต็มไปที่เรดคิง ไหนแม่
Dire's middle tower is under attack.
วางทางด้านของฝั่งครับเซลูเชียฮัมเมอร์ครับหนีไปฮะ อารีนาบัตและสเปียวมายัดลงไปครับอัดเต็มไปที่นั่น BDC ครับ BDC เรียบร้อยฮะ วิเชนผมแอโร่ยัดลงไปครับเต็มข้อผมไลออนครับ เพิ่งจะไปยึดเอาโพสต์มาแท้ๆผมเจอเซอร์ไพรส์ฮะ ต่อมาบินผ่านนะ มีมาเป็นนั่นโรตดอมฮะ ซิงเชนล็อกไว้ต่อครับโรลี่เรื่อหรือเปล่าแอโร่ผ่านไปเต็มหลังครับฉะนั้น RR เรียบร้อย
Is Dire going to let that middle tower fall? Radiant's bottom tower is under attack.
โรลิงทันเดอร์มาชีโน่ครับชนไปใส่ได้โดนเรดคิง บอลเลนิ่งดึงผ่านกลับมานี้ผมในแมนหลบลงไว้ครับยังไงก็ต่อกระดูกแตกไปก่อนแล้วโซล่าการเดียนเหยียบมาบอกทามมิ่งอาจจะไม่ดีแต่อารีนาบัตข้อไปสีครับโรลิงทันเดอร์ออกไปหนึ่งด้านของแจ็คกี้โดนลุมตายผมแจ็คกี้ยังไม่มีด้านของ BKB ฮะมาสล็อตผมดูถ้าจะยืนไม่ไหวเป็นครับผมแหลกละลายหายไปกับตาผมมีแค่เปียเลสคนเดียวครับตอนนี้ที่ยืนอยู่กลางดงได้ผมแล้วนี้บอลเลนิ่งกวาดยับไปฮะซอฟเปอร์ยับต่อ BDC ผมซื้อเกิดมาครับดรอนเบเกอร์เซเลเชียฮัมเมอร์ไปแล้วก็สตาร์เบเกอร์ทุบหน้าสัตว์ไปเลยผมเซซีโร่ตายไปเรียบร้อยฮะ และนี้ถอยครับเปียเลสครับโดนหลบพิซไซไปก่อนซิลิเชนล็อกไว้ จะแรมนั้นหนีหรือเปล่าครับ แรมนั้นหนีมาเซฟเฟสกระโดดตีได้หลบไปหนึ่งทีแต่ก็ไม่ไหวผมชีโน่จิ้มตายฮะ
Is Dire going to let that middle tower fall?
ตามเลยครับผมตีทาวเวอร์ตรงกลาง เอ็กเปิดมาก่อนครับผมแล้วก็ลีน่าบัตรสเปียวมายัดลงต่อครับ RR เรียบร้อยไปก่อนแล้ว BKB เปิดได้สวนทันครับผมเบียเลตจังหวะนี้ใครเปิดครับไลออนก่อนเลยไลออนคือคีหรือเปล่าเอ่ยชีโน่ครับผมยืนไหวหรือไม่ครับแอโร่ยัดเราไปใส่ BDC แล้วได้แบ็คแล้วแบบนี้ครับผมสเปียวมาอัดลงไปครับทางด้านบ๊อบครับรีบวาร์ปก่อนแล้วซิลิเชนจับล็อกใส่เรื่องของใจโรไม่รอดฮะอาแบทแรมนั้นไล่มาครับสตาร์ทเออร์สไปไปแล้วก็ถอยวิ่งเข้ามาไปถึงเนี่ยอาร์ถอยไปดูแล้วตอนนี้ครับผมวอลเซกดึงเข้ามาครับบ๊อบไงต่อฝั่งนี้โรลลิ่งฮันเดอร์อย่าบอกนะติดคาอยู่หน้าบ้านครับผมอาจจะตายได้ครับผมแต่ทางด้านเรดคิงตัดสินใจผมได้สวยครับแจ็คกี้โปกหัวลั่นไปครับผมอาร์เรียบร้อยครับน้ำคิวนั่นเปียเลสนะฮะทำ damage เสริม เตรียมครับผมเซตซีโร่นี้เตรียมอยู่เลยฮะ มือนี่เอาเมาส์วางไว้ตลอดนะ อารีนาบัตสเปียวมาใส่แล้วทีโน่ไปแล้วก็ฟีดกิฟจับล็อกรออยู่แล้วครับผม ผมรอคุณอยู่แล้วฮะ บ๊อบเรียบร้อยครับผมแต่บ๊อบ buyback ได้ฮะ ตันไปครับเรดไฟบลัสครับแอโร่มาเต็มหลังอีกแล้วครับผมอาจารย์คิวครับแอโร่แบบคมๆเรียบร้อยฮะ BDC ระเบิดไปสตอมต้องซื้อเกิดครับฟีเกอร์เดนมาเอ้ยไม่มีบายแบ็กเนี่ยหลับในแม่ไปก่อนครับผมแล้วก็ยังไงต่อ แตกพ่ายไปครับผมท่านเรดคิงครับเข้าไปลึกเกินจะรับไหวภาพเดิมหรือเปล่าฮะมาสล็อตก็ตายแต่ฝั่งเปียเลยนะผมกัดฟันสู้ผมแล้วยืนอยู่ในกลางดงเฟรมการเผาอู้ละลายไปครับผมเฟรมนั้นกระแทกไปก่อนหน้า double kill กับเปียเลสครับและอาจจะ triple kill ด้วยครับผมในแมนเซตไว้เฟรมการเผายาวซาสอบไปจบเด็ดที่ครับผมขอนั่นคิวฮะ และล่านี้ครับฟิงเกมหนึ่งจับล็อกไว้หนึ่งฮะ ตายเกิดกันมาครับผมเจคกี้ครับผมแล้วก็ดูดค้างครับผมชีโน่ไม่ได้เดินครับส่วนนั้นอาแบดโดนอารีนาบัตรก้อนไว้ก็ตีมุมปาดกระแทกรั้วไปฮะ ยิงใส่ครับผมซื้อเกิดมาครับผมอาแบดแล้วก็ด้านทีโน่ผมแบงโกฮะกับทางด้านของใจโรและตอนนี้มีเอชิซับอิมมอร์ทัลอยู่ครับรับทุกอย่างครับยื้อให้นานที่สุดนะครับแรมนั้นถอยออกมาก่อนฮะ แรมนั้นมาอีกทีครับผมนี่เป็นสายโดดตีฮะยังไม่ได้ออกเรื่องอากาเดมีนะ สาสอบไปอุ้ยแอโร่คมๆอีกแล้วผมก็นั่นคิวฮะ และนี่ครับผมบอลและนี่มากวาดแนวหลังวอลเช็คหนึ่งไว้เสนั่นเบนครับผมแต่เบนซับเซนได้เรื่อยๆฮะแล้วคูลดาวน์นั่นฟรีนเกมผมกำลังจะรีโหลดมาพร้อมฮะ เซเล็กเชนหนึ่งจับล็อกไว้ซันเบรดไฟบลัสลงไปครับผมเดก็ฉีดไปแล้วหนึ่งคิว ในเมื่อดาเมจไม่พอนี่อัดเดก็สามมาแล้วก็แตกพ่ายมาเหมือนจีจีคอผม100 วินาทีครับผมได้แบ็ก
Dire's bottom tower is under
ใจโรคอปเตอร์และเป็นด้านของ MG ทัชชนะ XCGN ไปครับ
Victory!